สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน เปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับ Apple iPhone SE มือถือตัวเล็กจากทาง Apple ที่ได้คำนิยามว่าเป็นมือถือขนาดหน้าจอ 4 นิ้วที่ทรงพลัง มาดูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่า iPhone SE นั้นมีอะไรที่อัปเกรดบ้าง และมีอะไรที่ยังคงเดิมบ้าง ในส่วนของดีไซน์นั้นสิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ดีไซน์ของตัวเครื่อง iPhone SE มีการถอดแบบมาจาก iPhone 5s ทำให้ข้อดีก็คือ เราสามารถนำเคสของ iPhone 5s มาใช้งานร่วมกับ iPhone SE ได้ 100% ค่ะ และชิปประมวลผลของ iPhone SE นั้นก็มาพร้อมกับชิปเซ็ต Apple A9 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตตัวเดียวกับที่ใช้งานใน iPhone 6s ดังนั้นในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงาน จะต่างจาก iPhone 5s อย่างเห็นได้ชัดค่ะ และจุดนี้แหละค่ะที่ทางทีมงานมองว่าคุ้มค่าถ้าจะเปลี่ยนจาก iPhone 5s มาเป็น iPhone SE เพราะว่าในเรื่องของชิปประมวลผลที่สามารถทำงานได้ดีกว่า และในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่ากล้องถ่ายภาพมีการอัปเกรดมากขึ้นกว่าที่เคยใช้ใน iPhone 5s ในเรื่องของความละเอียดนั้นมีการเพิ่มขึ้นเป็น 12 ล้านพิกเซล ซึ่งเท่ากับกล้องของ iPhone 6s นอกจากในเรื่องของกล้องถ่ายภาพแล้ว การถ่ายวิดีโอของ iPhone SE นั้นก็ไม่เป็นรองใครค่ะ เพราะว่าสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดได้ถึงระดับ 4K อีกด้วย และนอกจากนี้ก็รองรับการถ่ายภาพแบบ Live Photo ก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของราคาวางจำหน่ายนั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการค่ะ แต่เบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่า iPhone อาจจะเปิดตัวในช่วงราคาไม่เกิน 18,000 บาท และถ้าหากราคาเปิดตัวในบ้านเราเป็นราคานี้จริงๆแล้วก็ รับรองเลยค่ะว่า iPhone SE นั้นจะเป็นอีกมือถือหนึ่งที่น่ากลัวเลยทีเดียวค่ะ สรุปง่ายๆก็คือสำหรับผู้ใช้งาน iPhone 5 ถ้าต้องการเปลี่ยนมาใช้งาน iPhone SE ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ เพราะนอกจากจะไม่ต้องซื้อเคสเพิ่มให้วุ่นวายแล้ว ยังมีเคสใหม่ๆออกมาให้เราได้ซื้อเพิ่มอีกมากขึ้นไป และก็ยังมีซอฟต์แวร์ให้เราสามารถอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆต่อๆไปค่ะสำหรับผู้ใช้งาน iPhone 6 ถ้าต้องการเปลี่ยนมาใช้งาน iPhone SE จะคุ้มหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความคิดของคุณเองค่ะ ถ้าคิดว่าอยากขยับมาใช้ชิป Apple A9 ที่แรงกว่า Apple A8 และขยับความละเอียดกล้องจาก 8 ล้านพิกเซลขึ้นมาเป็น 12 ล้านพิกเซล พร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่แลกกับหน้าจอที่เล็กลงกว่าเดิม 1 นิ้ว ซึ่งต้องส่งผลกระทบกับการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเคยใช้มือถือที่จอใหญ่มากกว่า และยังไม่รวมถึงเคสกันรอยที่ต้องซื้อใหม่ ทั้งหมดก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมากนักค่ะ แต่สำหรับผู้ใช้งาน iPhone 6s นั้น พูดง่ายๆเลยว่า iPhone SE ไม่ใช่เป้าหมายของคุณอย่างแน่นอนค่ะ เว้นแต่ว่าอยากได้ iPhone ที่ดีไซน์คลาสสิกมาใช้งาน ซึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคล ราคาของ iPhone 6s เองนั้น มือ 2 ในตอนนี้อยู่ที่ราคา 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ จึงทำให้คุณไม่ต้องเก็บเงินเพิ่มเลยด้วยซ้ำ เว้นแต่จะต้องซื้อเคสใหม่เท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ